สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นสินค้าโดรนบังคับวิทยุนะครับ รุ่นนี้เป็น สี่ ดี อาร์ ซี นะครับ ยี่ห้อ สี่ ดี อาร์ ซี ในรุ่น เอฟ สิบ นะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Wiki Wiki สี่ ดี อาร์ ซี เอฟ สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีกระเป๋าตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีซิปปิดแล้วก็หิ้วได้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ที่ให้มา แบตตัวนี้จะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาบิน สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ อ่า ประมาณนี้ตัวแค่นี้นะครับ อันนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สาม ก้อนนะครับ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชัน control ต่างๆนะครับ อาจจะไปปรับ trim ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ปุ่ม gyro ปุ่ม Return to Home ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ลงจอด auto ตีลังกา สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็โหมดการบิน step หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือช้าเร็วนะครับ คือช้าเร็วเร็วมากประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโดรนเป็นแบบพับนะฮะกางแขนออกนี่นะครับ ก็จะมีกล้อง เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ด้านหน้านะครับ ความคมชัด สามจุดศูนย์ เอ็ม พี นะครับ หรือ สามล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวกล้องใต้ท้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ มีไฟท้าย ไฟด้านหน้าก็จะเป็นสองตาอย่างนี้ เป็นไฟส่องสว่างเวลาบินกลางคืนนะครับ กางแขนออกก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็เสียบใส่เข้าไป อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จกับใบพัดสำรองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ คิว อาร์ Code นะครับ ต้องไปสแกนดาวน์โหลดเอา นี่นะครับ บาร์โค้ดรองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ชื่อแอปนะครับ สี่ ดี Fly นะครับ สี่ ดี Fly ตัวแอปสีส้มๆนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แอปตัวนี้ สี่ ดี Fly โอเค มาขั้นตอนการเล่นนะครับ มานะครับ ทีนี้เรามาเปิดตัวโดรน เราจะเห็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ เปิดรีโมทโดรน โยกคันเร่งข้างซ้ายขึ้นลงหนึ่งครั้ง เป็นการจับคู่ ไฟที่รีโมทติดค้าง ไฟที่ตัวโดรนสีแดงตรงนี้ติดค้างไม่กระพริบ คือเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่จับจอมือถือติดมากับรีโมทด้วย แต่ทีนี้ดูว่ามันจับได้ไหมอ่าโอเค ได้นะครับ จับของผมได้อยู่ ทีนี้มาที่การตั้งค่า Wi-Fi เปิด Wi-Fi ค้นหา Wi-Fi โดรนนะครับ อ่า นี่ตัวนี้ สี่ ดี แปด เค เนี่ย กดเชื่อมต่อ เชื่อมต่อ สี่ ดี แปด เค จากนั้นกดแอป สี่ ดี ไฟ กดอนุญาตนะครับ อนุญาต อ่า กด Play นี่นะครับ ภาพมาแล้วนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ชัดอะไรมากนะครับ นี่นะฮะ โอ้ ชัดอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เพราะว่ามันก็จะต้องลอกไอ้ตัวฟิล์มที่อยู่หน้ากล้องออกด้วย อันนี้ไม่ได้ลอกนะครับ ก็ถือว่า ชัดอยู่นะ อือฮึ มา เดี๋ยวเรามาบินกันนะครับ ขั้นตอนการบินนะครับ สตาร์ท แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆดัน คันเร่งขึ้นนะ อ่า เนี่ยลอยนิ่งๆเลย อันนี้โหมดการบินบินอยู่ที่ step ที่หนึ่ง อ่า นี่ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวสอง สองมันก็จะควบคุมเร็วหน่อยเนี่ย อ่า แล้วสามอ่ะ นี่ อ่า ไวกว่าเดิม วนกลับไปใช้หนึ่งดีกว่านะครับ หนึ่งง่ายกว่า อ่า ตีลังกาได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ปุ่มตีลังกาคือปุ่มนี้นะครับ อ่า วิธีการตีนะครับ ดูนะฮะ เราก็กดปุ่มตีลังกานะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ เราจะตีไปทางไหนแล้วก็โยกไปทางนั้นนะครับ อ่า เราจะตีมาข้างหลัง เราก็โยกกลับหลัง เราจะตีไปทางซ้าย แล้วก็โยกไปทางซ้าย ตีทางขวา โยกทางขวานะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็บิน อันนี้บิน โอ้ เร็วนะครับเนี่ย อ่าบิน เดินทางเนี่ยเลี้ยวโค้งวนกลับมา กลับมาหาเราปึ๊บ เอาเบรกหมุนตัว บินกลับไปใหม่นะฮะเลี้ยวโค้งมา บินดีนะครับ สี่ ดี อาร์ ซี F สิบ ตัวนี้ไม่มี จี พี เอส นะครับ เป็นระบบแมนนวล แต่ว่ามีมีตัวล็อกความสูงให้ เนี่ยนะฮะ ดูอาการโดรนนะครับ มัน คุมง่ายนะฮะเนี่ยผมเล่นมือเดียว ตัวนี้ล็อกความสูงนะ แล้วก็คุมด้วยมือเดียวเอา นะครับ สี่ ดี อาร์ ซี F สิบ มาดูที่ตัวกล้องนะฮะ นะครับ เราถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ยที่ตัวนี้ได้เลย อันนี้กดถ่ายภาพนิ่ง อันนี้ถ่ายวิดีโอ นะครับ อันนี้มีโหมดเซลฟี่ด้วยนะฮะ เพียงแค่เรากดตัวนี้นะครับ แล้วเรายกมือใส่ตัวกล้องโดรน โดรนจะถ่ายอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้เร่งเปอร์เซ็นต์ในตัวนั้นอ่ะ อ่า speed เนี่ย อันนี้สามสิบใช่ไหม แล้วก็หกสิบ ร้อย อ่า วนกลับมาที่สามสิบเหมือนเดิม สามสิบจะคุมง่าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันใช้มือถือ control นะครับ คือเราไม่ใช้รีโมทก็ได้ เราใช้มือถือก็ได้นะครับ ในการควบคุม แต่ว่าระยะมันจะไม่ไกลเท่า ไอ้วิทยุที่มาในกล่องนะครับ จะไม่เท่าวิทยุตัวนี้จะไกลกว่า โอเค อ่า แล้วก็ปิดปุ่มควบคุมนะครับ สูงไกลนะครับ อ่า ความสูง เอาห้าสิบเมตรแล้ว ความสูงเนี่ยผม ให้ไว้ไม่เกินห้าสิบเมตร เพราะว่าตามระยะสายตานะ ความไกลมันก็ร้อยสองร้อยเมตรนะครับ มันไปได้อยู่ แต่ทีนี้ว่าเราจะมองเห็นมันไหมนะครับ อันนี้ก็สูงมากแล้วนะ นี่ประมาณยี่สิบเมตรเนี่ย เลยเสาไฟนิดหน่อย อ่า เป็นตัวควบคุม ลดระดับลงมานะครับ การเล่นโดรนก็ไม่ได้ยากนะครับ อ่า มา ทีนี้มาดูปุ่ม control เนี่ยทางซ้ายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร ถ้าเราดันขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็คือการเพิ่มระดับ เอาลงก็ลดลดระดับนะครับ ถ้าเอียงมาทางซ้ายก็จะเป็นหมุนตัวทางซ้ายนะครับ เอียงขวาหมุนตัวทางขวา อ่า ทีนี้มาดูตัวปุ่มนี้ด้านขวา ด้านขวาคืออะไรนะครับ ดันไปข้างหน้า เดินหน้านะครับ ดึงมาข้างหลังถอยหลัง ดึงมาขวา เอียงมาขวานะครับ อ่า ดันไปทางซ้ายก็เอียงไปทางซ้ายนะครับ ทีนี้เล่นปุ๊บ เราก็จะต้องควบคุมสองมือพร้อมกันนะครับ นะวนนี่นะครับ ถ้าเราบินเก่งๆเนี่ย เราวนสามารถบินวนเดินทางเป็นเนี่ย เราบินซิกแซกเราจะหลบอะไรก็ได้ ถ้าเรายังไม่รู้จักทิศทางมันก็จะบินยาก control ยากเราก็ต้องฝึกเรียนรู้ทิศทางของโดรนนะครับ แล้วเราก็ค่อยบินแบบผาดโผนแบบนี้นะครับ แรกๆก็อาจจะค่อยๆล็อกความสูงขึ้นไปแล้วก็โยกซ้ายขวานิดหน่อยเนี่ยหัด control นี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเดินทาง อย่าเพิ่งไปไกลโอเคนะครับ เดี๋ยวผมเอาโดรนกลับมาลงจอดค่อยๆลงนะครับเป็นไงบ้างนะครับกับ สี่ ดี อาร์ ซี F สิบ นะครับ ตัวนี้ราคาไม่เกิน สองพัน นะครับ เดี๋ยวผมลงราคาไว้ที่คลิปวิดีโอ แล้วก็ช่องทางติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครอยากได้นะ ก็จะบินได้แบบเนี้ยเนียนๆ นิ่งๆ เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ